It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty. It's my life.
คืออันนี้ก็เป็น vlog ครั้งแรกอะเนาะ แล้วคือวันนี้วันจันทร์ก็คือจะมาพามาดูว่าหนึ่งวันของเด็กศิลป์คำนวณ นั้นเป็นยังไง เพราะแต่ละโรงเรียนมันไม่เหมือนกันอะเนาะ แล้วก็อยากให้เป็นแนวทางของน้องๆที่กำลังคิดว่าเข้าสายศิลป์คำนวณดีไหม คือคาบเนี้ยอาจไม่ได้อาจไม่ได้เรียนเพราะว่าเหมือนครูจะให้ทบทวนแล้วครูไม่ว่างด้วยแล้วดูนี่แปดโมงสามสองเขาให้เรียนแปดโมงครึ่งเพิ่งรู้นะจ๊ะว่าโต๊ะตัวเองรกขนาดนี้ เดี๋ยวขอเก็บก่อน แล้วคาบนี้ดูทรงละว่าไม่ได้เรียน เพราะครูยังไม่ส่งลิงก์มาเลย ฉันก็ทักไปถามครูนะว่า ว่าเออครูมีสอนไหมจ้านี่นะจ๊ะอ่านแล้วสิบกว่าคนแต่ก็ไม่มีใครตอบเลยจ้าธนารินคือใครวะ เห็นไปก็คือยังไม่ได้คำตอบว่าวันนี้ฉันจะมีเรียนไหม หรือฉันจะต้องมานั่งโง่ๆแล้วมานั่งทบทวนบทเรียนค่าที่สังคมนะฮัลโหลแล้วครูก็มาเทหนูนะนะบอกให้ทำงาน <laughs> แล้วส่งก่อนหกโมงเย็น ซึ่งคาบสอนที่เราจะเรียนนั้นเป็นอังกฤษของครูอังกฤษพื้นฐาน ซึ่งก็เรียนตอนเก้าโมงยี่สิบแต่ตอนนี้กี่โมงแล้วเก้าโมงสิบไอ้เก้าโมงหนึ่งก็คืองานฉันเสร็จแล้วจ้าสรุปเสร็จแล้วนะอุ๊ยสรุปเสร็จแล้วนะนี่เดี๋ยวส่งให้เพื่อน ยังไงก็
อ่ะต่อไปการทองเชียร์นำชยวัจจาริสามาแล้วนะคะนักเรียนเข้ามาขอบคุณค่ะ
ยังไง ก็คือ ครูไม่อัปเดตเลยว่าหนูเปลี่ยนรูปโปรไฟล์แล้วหนูอุตส่าห์ถ่ายซะสวยคร
ยี่สิบหกคนพรพิมลูบุษยาภูมิพัฒน์
ครูไม่นี่เลยไม่อัปเดตเลยอ่ะ
ที่เข้ามาใหม่ มันนัสวรรณ
เศร้า
Simple Tense
ง่วง
ถ้ามีความรู้เก่ามาแล้วก็จะไม่ยากเลยนะคะ ใช้เวลาไม่เกินครึ่งชั่วโมงน่าจะ
คือโอ้ยขอโทษพักแล้ว แล้วฉันก็คิดว่าฉันอยากกินชานมไข่มุกแต่ไม่รู้ว่าพ่อรู้ไหมครับ
วันนี้พวกเราวันนี้พวกเราต้องต้องจดนะลูกนะ
คือจะ คือจะบอกว่าวันเนี้ยไอตอนเมื่อกี้เนี้ยควรไปซื้อข้าวใช่ไหมแต่ยังไม่ซื้อเว้ยแล้วก็คือเรียนแล้ว แต่แต่รับงานมา
ไอ้ ใช่ ชยวัฒน์
รับงานมาไงเออก็ต้องทำ
ไอ้
ร้อยหนึ่งเลยนะเว้ย ร้อยหนึ่งเลยนะเว้ย
นักเรียน
มา ขึ้นมาได้ไง เดี๋ยวเธอพาลูกซน ใช่จ้า คำที่กูว่างอีกแล้ว แต่คาบนี้เขาบอกว่าให้ทำแบบทดสอบเอาศักยภาพ พิมพ์ไปใน Google แบบทดสอบ เดี๋ยวเรามานั่งทำการบ้านกันดีกว่า เพราะว่าเรามีงาน มีงานที่เรายังไม่ได้ทำ นั่นก็คืองานสังคมที่ครูสั่งเมื่อเช้าแต่เรายังไม่ได้ทำ นั้นเดี๋ยวคลิปนี้เราก็ลาไปกันก่อนเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อน สำหรับคลิปหน้าอะไรยังไงเดี๋ยวมาลง <laughs>